สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 นะคะ วันนี้จะพามาพบกับรถ 2 คันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota นะคะ Fortuner ปี 2016 นะคะ เป็นเครื่อง 2.4V นะคะ ราคาแหม่มขออุบไว้ก่อนเลยนะคะ ลูกค้าแหม่มบอกเลยรถเพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้ารถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ชงนะคะแหม่มบอกเลยเพิ่งเข้ามารอบแรก 8 คันหมดไปแล้วนะคะ ลูกค้านี่เข้ามาเพิ่มอีก 2 คันนะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้ก่อนปีใหม่นะคะ รีบมาจองกันได้เลยเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็รอบๆตัวรถค่ะมาบอกก่อนนะคะเครดิตดีจัดไปเลยนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้นะคะ งบดาวค่ะฟรีดาวเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีเทานะคะ มาบอกเลยรถเรานะคะ ไม่มีการชนหนักของโครงสร้างนะคะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาแค่ 2 คันเองนะคะล็อตนี้นะคะมาบอกเลยนะคะเป็นรถปลดระวางนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบมาจองเลยราคาไม่ถึงล้านนะคะไม่อยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูคันแรกก่อนเลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะต่างแค่ทะเบียนรถเท่านั้นนะคะสำหรับนะคะรถคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.4V นะคะลูกค้าเป็นขับ 2 ปี 2016 นะคะ ออกแบบมานะคะ ลูกค้าในพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ไฟจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ลูกค้าและได้ไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ยางเขาก็จะเป็นยางปีใหม่นะคะแม็กจากโรงงานเลยนะคะรถเรายังไม่ได้เก็บงานนะคะ ยังไม่ได้ชงนะคะเลยยังไม่ได้ชงเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกับกระจกเลยนะคะ มาบอกเลยรถสวยมากๆเลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้ารถสวยจริงๆค่ะเดี๋ยวมาพาดูรอบๆตัวรถก่อนดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ รอบๆตัวรถของเขานะคะ ลูกค้านี่เลยก็จะมีตราสัญลักษณ์ของ Toyota Fortuner นะคะรถสวยมากๆมียางอะไหล่มาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ รายละเอียดภายในรถคันแรกก่อนดีกว่านะคะ ลูกค้ารถเรานะคะมาบอกเลยนะคะ รถสวยทุกคันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้นะคะ ข้างในของเขานะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ข้างในจะเป็นสีเขาเรียกสีน้ำตาลมาบอกเลยสวยมากๆนะคะ ลูกค้า ได้จอมาให้พร้อมนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะเบาะนะคะอย่างที่แหม่มแจ้งให้ทราบเบาะสวยมากๆเลยข้างในจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ข้อดูแลของเขาคือทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ลูกค้านี่เลยคอนโซลของเขารถสวยมากๆเลยภายในของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของผู้โดยสารกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอร์มาให้เราด้วยนะคะ ลูกค้าเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันเป็นสีครีขอโทษค่ะเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลูกค้าข้างหลังก็สามารถปรับเบาะให้ได้นะคะดูเลยข้างหลังสามารถปรับเบาะให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้นะคะรีบเลยรีบเข้ามาจองกันเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่อคันที่2กันเลยค่ะ คันที่2นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในก่อน แค่ต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นและเลขทะเบียนรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกันเลยข้างในนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะเป็นระบบ central lock นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start นะคะรถคันนี้ พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะคันนี้เลยเหมือนกับคันแรกเลยค่ะรายละเอียดเหมือนกันเลยนะคะรถสวยนะคะคัดทุกคันนะคะ รถเรานะคะ ไม่มีการชนหนักหนึ่งโครงสร้างนะคะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารเหมือนกัน ผู้โดยสารก็จะเป็นนะคะเบาะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะรถสวยมากๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขนาดยังไม่เก็บงานนะคะรถยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ มีแอร์มาให้เราด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ผู้โดยสารนั่งไม่ต้องกลัวร้อนนะคะแอร์เย็นนะคะ ลูกค้า ผ้ายางมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ สามารถติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ ลูกค้าเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทกำหนดนะคะ สำหรับนะคะรถ 2 คันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner เครื่อง 2.4V ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 895,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ขอรายได้คุณแค่เพียง 40,000 บาทค่ะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วออกรถนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกได้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ แม่ค้าออกได้หมดค่ะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้เลยนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาเราได้ก่อนนะคะ ลูกค้าจบทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้า ลืมบอกไปเลยเบอร์แหม่มค่ะ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 ค่ะ เข้ามาพบกับแหม่มได้ค่ะ ทุกวันค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ที่เสรีไทย 68 นะคะไล่สาขาหนึ่งเลยเรามีที่เสรีไทย 95 นะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ ช่วยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ